นี่คือเขาหัวหมวก ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เป็นความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของหินตั้งบนหน้าผา ที่โดดเด่นมายาวนาน และปรากฏร่องรอยภาพเขียนสีของมนุษย์โบราณ เมื่อราว สามพันห้าร้อย ปีก่อน บนก้อนหินแห่งนี้ ผมได้นัดเพื่อนร่วมทางในการเดินทางไปชมธรรมชาติ และตามรอยภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์แห่งนี้ โดยนัดรวมตัวกันที่น้ำตกกะอาง ซึ่งจะมีลานจอดรถ แล้วจึงเดินขึ้นเขาต่อไปครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาที่ นครนายกนะ ตรงนี้เป็นจุดจอดรถบริเวณน้ำตกกระอาง น้ำตกกระอาง อยู่ที่อำเภอบ้านนา คือเราจะเดินทางขึ้นเขาเพื่อที่จะไป ที่เขาหัวหมวก เขาหัวหมวกเนี่ยเป็นเส้นทางที่มีนักวิ่งเทรลเนี่ยมาเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางธรรมชาติด้วย แล้วก็ที่ผมมาที่เนี่ยเพราะว่าผมจะ มาชมธรรมชาติด้วยแหละ แต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมจะไปชมภาพเป็นภาพเขียนของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีอายุราวๆ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีอ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลจากกรมศิลปากรนะครับ เป็นรอยเขียนสีแดงๆอยู่ที่ หินของเขาหัวหมวก นะก็เลยมามากันนะ การเดินทางนะครับให้ตั้ง จี พี เอส มาที่น้ำตกกระอางนะ ก็จะมีวัดอยู่ติดๆกันนี่แหละ แต่มาที่น้ำตกดีกว่า เพราะว่าจะมีลานจอดรถตรงนี้เห็นไหมฮะ ค่อนข้างกว้างเลย แล้วเราก็จะเดินทางขึ้นไปนะ ตรงนี้เป็นบริเวณสถานีเพาะเพาะชำกล้าไม้นครนายก แต่ตั้ง จี พี เอส มาที่น้ำตกกระอางก็ได้ จะสะดวกนะครับ ก็จะพาขึ้นไปนะ วันนี้ก็มาหลายท่านนะครับ มีเด็กมาด้วย มีประมาณหนึ่ง สอง สาม รวมผม สี่ ห้า หก หกคนนะ
เราจอดรถไว้ที่ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้นครนายก บริเวณน้ำตกกะอาง แล้วเตรียมตัวเดินทางโดยการทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อย ซึ่งจะมีห้องน้ำให้บริการ พื้นที่แถบนี้จะมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายแห่ง เช่น ผานางดำ น้ำตกสลัดได เขาหัวหมวกเป็นต้น การเดินทางไปแต่ละจุดจะต้องเดินลงมาเพื่อเริ่มที่เดิม ทำให้เรียกชื่อว่า หุบเขาตีนไก่นั่นเองครับ
ไปเขาหัวหมวกพี่
เขาหัวหมวกแล้วไปเนินพาโนอะไรด้วยไหม อีกกิโลหนึ่ง กินไก่
ก็คือว่าต้อง เส้นนี้ก็ไปอย่างนี้
นี่ไก่
อ่า
สองนี้
ถ้าเกิดว่าจะมาที่น้ำตกสลัดใดก็ต้องย้อนกลับมาที่เดิมตรงนี้แล้วขึ้นไปอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าจะไปที่เขาหัวหมวกก็ต้องกลับมาที่เดิมแล้วก็ต้องไปอย่างนี้ เพราะว่าไม่มีทางเชื่อมนะ ก็เลยเหมือนเป็นสามแง่งอย่างเงี้ย เรียกว่าหุบเขาตีนไก่นะครับ
หลังจากเตรียมตัวเดินทางแล้ว เราได้เดินขึ้นไปยังเขาหัวหมวก โดยจะผ่านหมู่บ้าน ให้สอบถามชาวบ้านด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นทางผิด ซึ่งทางขึ้นจะอยู่ตามคลิปที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ ระหว่างทางจะเป็นถนนคอนกรีต ทางชันเล็กน้อย ผ่านบ้านเรือนของชาวบ้านหลายหลัง บางบ้านก็มีสินค้าท้องถิ่นจำหน่าย ผู้คนต่างยิ้มแย้มและคุ้นเคย เพราะมีนักท่องเที่ยวและนักวิ่งเทรลเดินทางมาอยู่เป็นประจำ เดินไปสักพักก็จะไปถึงป้ายบอกทางไปเขาหัวหมวก ให้ไปตามเส้นทางนั้นได้เลยครับ
ระหว่างเดินทางก็จะมีลูกศรบอกทางอยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลูกรังแล้วนะ แล้วก็จะเป็นทางขึ้นชันเล็กน้อยนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ จะเป็นทางขึ้นอย่างเดียวเลยนะ
หลังจากสิ้นสุดเส้นทางถนนคอนกรีตจะเริ่มเป็นทางลูกรัง เราจะได้เห็นกับนักวิ่งเทรลที่มักจะมาซ้อมกันที่นี่ เพราะมีบรรยากาศดี เป็นเส้นทางธรรมชาติ เหมาะแก่การฝึกซ้อม เดินไปอีกเล็กน้อยก็ไปถึงจุดพัก เป็นร้านกาแฟเล็กๆ มีห้องน้ำให้บริการ จะเป็นจุดแวะกลางทางเพียงจุดเดียวเท่านั้น เพราะต่อไปจะเป็นทางขึ้นเขาแล้วครับ
ครับผม
เดินมาสักหน่อยหนึ่งก็จะมีร้านกาแฟให้นั่งพักนะ
แป๊บเดียวมาแล้ว
ตรงนี้นะมีมาม่ามีอะไรก็ทานได้ครับ ห้องน้ำก็มีนะค่าบริการห้าบาท ตรงนี้เป็นพักระหว่างทาง
จะมีนักวิ่งเทรลตอนนี้เขา ไปมาเขาแข่งรายการแข่งหมดแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยนึงจะมีป้ายบอกทีนี้ลงนี้ก็ขึ้น
อ่าน้องเข้าก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวค่อยมานี่ก็ได้ครับ
ขึ้นไปเส้นนั้นเลย
ครับ
ไปที่หมวก
นี่ก็ได้ครับ
ก็คุณลุงอยู่ที่นี่เลยเป็นคนที่นี่เลยนะฮะ
ใช่
คุณลุงไปที่เขาหัวโมกนี้ไปทำอะไรครับตรงนั้น
ไปตัดใบตอง
ไปตัดใบตองมานะครับอ๋อแสดงว่าตรงนั้นข้างบนนั้นมีกล้วยป่าเยอะ
ใช่ นี่เนี่ยลานอย่างนั้นไปหมดเลย
โอ้เนี่ยนะครับป่ากล้วยนะฮะ
ตรงนี้ก็จะทะลุดงป่ากล้วยเข้าไป เราจะมองเห็นแล้วนะตรงนี้
นั่งกันนั่งแอบหินนี่แหละนักวิ่งเทรล
เป็น หินตั้งตรงนี้
มองเห็นได้ไงวะมองไม่เห็นด้วย
ยกมือยกไม้ที่
เอามองเห็นได้ไงเนี่ย
นี่ครับ ตรงนี้นะที่เราจะไปกัน
มาเที่ยวแบบนี้บ่อยๆต้องซื้อกล้องส่องทางไกลแล้ว
จริงๆผมมีกล้องกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีเทเล่ติดแต่ตอนนี้เสีย
เสาร์อาทิตย์จะเยอะครับเสาร์อาทิตย์จะเยอะ
อืม อืม
แล้วก็เป็นถ้าเป็น season season จริงๆเลยอ่ะเป็นฤดูฝนฮะฤดูน้
มันจะเยอะมาก
อ๋อ
ำประมาณตุลา
คือช่วงหน้าน้ำมีคนเที่ยวด้วยเนี่ย
กันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยคนจะแน่นเลยพี่รถจะติดเลย
อ๋อแต่ตอนนี้คือโลแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับมันเป็นแบบหมดหมดน้ำหมดหมดน้ำก็หมดคนนะฮะ
แล้ง ครับครับ
ใช่ที่นี่ก็จะเหลือแค่มาเดินป่ากันเฉย
อ๋อ
หลังจากหยุดพักเราจึงได้เริ่มออกเดินทางต่อไป เส้นทางหลังจากนี้จะเป็นป่าไม้และลำธาร แต่ไม่ต้องกังวล เพราะจะมีป้ายบอกทางไว้อย่างชัดเจน ผมเดินทางไปในช่วงที่เริ่มเข้าสู่ฤดูแล้ง เส้นทางจึงมีความแห้งไม่เปียกชื้น แต่ก็ยังมีความเขียวชอุ่มของป่าไม้ให้ได้สดชื่นตลอดเส้นทาง เส้นทางจุดนี้จะเป็นก้อนหินและมีความชัน เดินไปสักพักก็จะผ่านลำธารที่แห้งขอด จึงเป็นเหตุผลที่ว่าฤดูที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมากันเยอะ จะเป็นช่วงฤดูฝน เพราะจะมีความหลากหลายทางธรรมชาติและลำธารให้ได้เห็นมากกว่า หลังจากลำธารจะเป็นทางชัน เพราะใกล้ถึงเขาหัวหมวกแล้วครับ จุดนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ และจะมีเชือกขึงไว้ เพื่อช่วยในการผ่อนแรงในการขึ้นด้านบน ระยะทางไม่ไกลมากนัก เราก็เดินทางไปถึงจุดหมาย คือเขาหัวหมวก บุตรหมายของนักท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ลักษณะของเขาหัวหมวกจะเป็นแท่งหินตั้งริมหน้าผา และมีก้อนหินหนึ่งก้อนอยู่ด้านบน ลักษณะคล้ายการสวมหมวก จึงเป็นที่มาของชื่อเขาหัวหมวกนั่นเอง ลักษณะทางกายภาพที่เห็นนี้อาจมองว่ามีความอัศจรรย์ แต่เป็นกระบวนการทางธรณีวิทยาที่สามารถอธิบายได้ ผมได้ค้นหาข้อมูลจากเว็บไซต์ mid earth dot org ตามภาพประกอบในขณะนี้ ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า เกิดจากมวลหินถูกแรงกระทำและแตกเป็นก้อนย่อย และหินแต่ละก้อนได้ผ่านกระบวนการผุพัง ถูกลบมุมให้กลมมน ซึ่งอาจจะเกิดจากการผุพังทางกายภาพหรือทางเคมี ที่ใช้เวลานานเป็นล้านปี หินก้อนต่างๆมีการร่วงหล่นตามแรงโน้มถ่วงของโลก หลงเหลือก้อนหินบางก้อนที่ผุกร่อนไม่หมด มีลักษณะเหมือนถูกวางบนก้อนหินอีกลูกนั่นเอง หลังจากที่ขึ้นมาถึงเขาหัวหมวก ผมได้หยุดนั่งพัก และชมวิวทิวทัศน์รอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งมีความสวยงามทางธรรมชาติอย่างยิ่ง และได้เดินหาภาพเขียนสีของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้บนก้อนหินนี้ ภาพที่มีความชัดเจนจะอยู่บนผนังหินทางด้านทิศใต้ ซึ่งมีความชันจะปรากฏภาพเขียนสีแดงเป็นรูปสัตว์ครับ
ภาพเขียนสีจะอยู่ ฝั่งทางด้านนี้นะ ซึ่งจะเป็นหินลาดลงไปก็ ต้องใช้ความระมัดระวังในการลงไปนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปชมนะครับ
ส่วนผนังทางด้านทิศเหนือค่อนข้างมีความเลือนลาง แต่ยังพอเห็นสีแดงที่หลงเหลือ และน่าจะมีการผุกร่อนไปตามกาลเวลา ภาพเขียนสีเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์ที่พบทั่วประเทศไทย เช่น เขาปาร้า อุทัยธานี เขาจันงาม นครราชสีมา เขาพระพุทธฉายสระบุรีเป็นต้น ภาพเขียนสีเหล่านี้อธิบายความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนโบราณ เช่น การล่าสัตว์ การเลี้ยงสัตว์ และทางด้านความเชื่อ และได้สื่อออกมาเป็นลักษณะการเขียนภาพที่ปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้
ขึ้นมาบนเขาหัวหมวกนะ พามาชมภาพยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มนุษย์โบราณเนี่ยอยู่แถบเนี้ยเขามาเขียนไว้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันเป็นจุดเด่นล่ะถ้าเกิดว่ามองจากด้านล่างเนี่ยจะเห็นจุดเด่นเป็นหินตั้งขึ้นมาเลยนะ
ใส่หมวกด้วย
ใส่หมวกมีหมวกด้วยด้านบนนะบรรยากาศดีจริงๆนะครับ ด้านบนนี้นะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นมากันอยู่เรื่อยๆเลย แล้วก็ในช่วงที่เป็น high season นี่คือช่วงฤดูฝน ช่วงที่มีน้ำ นะเขาจะมากันเยอะ แต่ช่วงนี้ก็จะน้อยลง แต่ก็จะมีในช่วงวันเสาร์ที่ก็จะมีคนเยอะอยู่เหมือนกัน ยังไงก็เชิญชวนขึ้นมาท่องเที่ยวนะครับ ที่เขาหัวหมวกนครนายก ได้ออกกำลังกายได้ชมธรรมชาติ แล้วก็ได้ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แหลมสนนะอยู่วังหนึ่งชื่อบ่อ
ครับหลังจากที่ขึ้นเขาหัวหมวกแล้วนะ มาพักทานข้าวตรงนี้นะ คือมีอาหารเยอะเลยนะครับอาหารตามสั่งเนี่ย
แหลมสน ก็มาเปลี่ยน
เก้งเนื้อมีหมูมีอะไรมีทุกอย่างแหละหลายอย่างเลย
มาเปลี่ยนใหม่เป็นบ่อยายซึ่งเป็นจุดปัจจุบัน
ร้านยายปิ๊ดตามสั่งนะ
เมืองพวกนี้ทางใต้อะเติบโตด้วยคนจีนทั้งนั้นเลย
ลองแวะทานได้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปหาอะไรทานไกล
คนจีนเขา ต้องแซ่บๆเลย
ๆนี้ เราสั่ง
มี
ผัดเผ็ดเก้งกับกะเพราเก้งนี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
เก้งใช่ไหม
อันนี้กะเพรา
กะเพราเก้งนะครับ
พี่มีเก้งจริงเหรอ ใช่ไหม มีใช่ไหมมีเก้งใช่ไหม
เอาเอาอะไรคะ
เออส่วนก็มีเออส่วนก็ได้ ไหนก็ไข่เหรอ กินกินอะไร
สั่ง
นะ
กะเพราเก้งนะ นานๆได้กินทีนะครับ ผมสั่งเป็นกะเพราเก้งนะ เห็นไหมฮะ โอ้โห ล้นจานฮะ ไข่ดาวด้วย อันนี้แปดสิบบาท
เก้งครึ่งตัวเนี่ย
<laughs> เยอะมากฮะ ส่วนอันนี้ ผัดเผ็ดดูเยอะกว่าผมอีกนะเนี่ย แปดสิบบาทเหมือนกันนะเนี่ย
ไข่ดาวด้วยนะ
โอ้โห
ถ้าเกิดไม่ไข่ดาวเจ็ดสิบ
ไข่ดาวด้วย
อืม
อาหารป่านะ
อาหารป่าจ่าเริงทั้งนั้น